บะหมี่พร้อม สามสี่อ่ะบะหมี่บะหมี่บะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วรากออกไปเอาไม้แย่รูถูถูไถ่ไถ่จะแสบคันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกที่บะหมี่บะหมี่บะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วรากออกไปเอาไม้แย่รูถูถูไถ่ไถ่แสบแสบคันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยออกที่เดินนางเดินเดินนางเดิน เดินนางเดินเดินนางเดิน
ครับเรือเจ็ดใบพายครับเข้าต่อคู่เลยครับ
โอเคเก่งมากวัดชัยมงคล
ครับเรือเจ็ดใบพายครับเข้าต่อคู่เลยครับ
จ้าเก่งมากเลย
คู่แรก นะครับเจ้าแม่แหกโค้งกับแม่มณีครับ
นักเรียนครูขอต่อเพลงนกเจ้านกน้อยอีกนิดหนึ่งได้ไหม
ครับให้เจ้าแม่แหกโค้งกับ
เพลงเจ้านกน้อยมันจะมีต่ออีกนิดหนึ่งมันร้องว่า
แม่มณีครับเข้าต่อคู่เลยครับ
เจ้านกน้อยคอยบินโสเวหา เจ้าทลาเล่นลมชมฤดี บินบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาเล่นลมบินล่องบินลอยอังกะลู